เตาย่างไร้ควันปิ้งย่างได้แบบไร้ควันไร้ปัญหาเรื่องควันกวนใจ พร้อมจานเซรามิกอินฟราเรดที่ช่วยกระจายความร้อนได้ทั่วถึงสะดวกประหยัดพลังงานใช้งานได้ทุกที่แม้ไม่มีไฟฟ้า แนะนำเตาย่างไร้ควันบาร์บีคิวปิ้งย่างสุดล้ำที่ทุกครัวต้องมีสำหรับสายปิ้งย่างที่หลงใหลรสชาติอาหารที่ย่างสุกพอดีไม่มีอะไรจะดีไปกว่า SIEMEN เตาย่างไร้ควันที่มาพร้อมเทคโนโลยีจานเซรามิกอินฟราเรดใช้แก๊ส ก๊าซเหลวและก๊าซถ่านหินพร้อมมอเตอร์จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ที่จะทำให้การปิ้งย่างของคุณสะดวกยิ่งขึ้น จุดเด่น ไร้ควันไร้เปลวไฟ ออกแบบมาเพื่อลดควันมันจากการปิ้งย่าง โดยเฉพาะทำให้บรรยากาศในครัวไม่อึดอัด แผงถอดได้ ง่ายต่อการทำความสะอาดไม่ต้องกังวลเรื่องความยุ่งยากหลังปาร์ตี้ ประหยัดพลังงาน จานเซรามิกอินฟราเรดช่วยกระจายความร้อนอย่างทั่วถึงพร้อมระบบจุดไฟอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรับความแรงไฟได้ตามต้องการ ทนทาน ตัวเตาผลิตจากสแตนเลสคุณภาพสูงแข็งแรง และทนทานพร้อมหัวเตายาวที่ช่วยป้องกันไม่ให้เศษอาหารและน้ำมันตกลงไปทำให้เกิดควันน้อย ปรับไฟได้ดั่งใจ ให้คุณควบคุมความแรงของไฟได้ง่ายดายไม่ต้องใช้ไฟฟ้า จึงเหมาะกับการใช้งานในทุกที่แม้ไม่มีไฟฟ้า ขนาดพอเหมาะ กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยาว สามสิบเอ็ด สูง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร พื้นที่ปิ้งย่างกว้างขวาง แปดสิบเอ็ดคูณสิบหก เซนติเมตร ให้คุณปิ้งย่างได้หลากหลายไม่ว่า จะเป็นหมูปิ้งไส้กรอกอีสานอาหารทะเล หรือของสดต่างๆ ตอบโจทย์ทุกครัวเรือน ไม่ว่าจะปาร์ตี้ในบ้านหรือออกไปแคมปิ้งเตาย่างไร้ควันคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ควรรอช้าถ้าคุณอยากให้การปิ้งย่างของคุณง่ายขึ้น และสนุกมากขึ้นเลือกใช้เตาย่างไร้ควันเลยวันนี้ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณค่ะ